สวัสดีอีกครั้งค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก วันนี้เราก็มาทำความสะอาดเห็ดต่อเลยเนาะ อันนี้เป็นการเก็บเห็ดรอบที่สี่แล้วนะคะเนาะ ทำความสะอาดขาเห็ด เพราะว่าลุง ลุงเองแกเก็บแกคือแกเก็บเก็บ เก็บอย่างเดียวแหละ เนาะ วันนี้อันนี้คือเห็ดขาส้มเนาะ ก็ได้เอามาอยู่แต่มาน้อยเกิน เพราะว่ามันยังยังเล็กอยู่อะค่ะ มันยังไม่โตเนาะ ลุงแกก็ แกเก็บแก แกก็เก็บมาเพื่อถามด้วยแหละ เพื่อความแน่ใจ เพราะว่าโมนาเมื่อวานนี้เดินคนละ เดินคนละทางกับลุงเลยนะ ให้ลุงเดินไปคนละตะกร้าไงคะเมื่อวานเนาะได้คนละตะกร้า ต่างคนต่างเดิน ลุงแกก็อันไหนไม่รู้แกก็จะเก็บมาถามเราว่า อันนี้ได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ย เราเราเราตัดขาเราก็ผ่าเลยเนาะ ผ่าให้เป็นชิ้นเลย ว่าดูดอกนี้ ขึ้นมายังไง <laughs> รอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดอกก็ บานๆแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีสวยๆงามๆอยู่นะคะ อันนี้เห็ดเห็ด ขาเหลืองเนาะ อันนี้เห็ดผึ้ง ดูดูขาดิอวบๆไหม เดี๋ยวดูซิว่าจะกินได้หมดไหม ก็คือเราก็ต้องเลือกด้วยเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าดอกนึงก็จะได้กินทั้งหมดนะคะ ก็เอามาตัดออกด้วย เพราะว่ามันกินไม่ได้เนาะ มันลงแมลงเขากินก่อนเราเราก็ ตัดออกบ้างนะคะ ตัดออกแล้วก็ดูแมลง สัปดาห์นี้ลุงอยู่บ้านนะ ลุงเขาทำงานเจ็ดสัปดาห์หยุดสัปหนึ่งสัปดาห์เนาะ อยู่บ้านก็ เมื่อกี้เห็นติด ติดไฟรอบบ้านติดหลอดไฟรอบบ้าน เพราะว่า ช่วงช่วงเดือนมกราเดือนธันวานะคะ จะเป็นช่วงเปิดไฟของต่างประเทศเนาะไฟจะสวยงามประดับตกแต่ง ทุกบ้านทุกบ้านนะเนาะ คือมันเป็นแค่ช่วงเทศกาลเขาเขาจะใช้ไฟเยอะก็แค่ช่วงเดือนธันวามกรานั่นแหละค่ะ เดือนอื่นๆเขาก็ไม่ค่อยใช้ไฟนะ อยู่ต่างประเทศไม่ ไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ไฟเยอะนะคะ อยู่ต่างประเทศบางทีอยู่ในบ้านอะ แค่หน้าทีวีเขาก็เปิดโคมไฟดวงเดียวเนาะ บางบ้านก็ไม่เปิดอีกต่างหาก เขาก็เขาก็เขาก็แจ้งประชากรของเขาให้ประหยัดนะคะ ต่างประเทศอะเนาะ ดอกนี้สวยมากเลยอะ สวยมากๆเลย โอ้โหดูขาดิ ขาใหญ่ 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 ขาใหญ่ไม่พอนะสวยด้วย สวยงาม ไม่มีพี่หนอนมากิน ดูสิ ข้างในดูข้างในสิ เนื้อสวยมากเลยค่ะ เนื้อเขาสวยเนาะ ตัดเอาฟองน้ำออก สวยสวย หั่นสี่ <laughs> หั่นสี่ หั่นสี่กันไปเลย หั่นสี่ หั่นสี่ สัปดาห์นี้ที่เข้าไปดูนะคะ เห็ดที่เห็ดขาส้มเนาะ มันก็เริ่มเริ่มสัปดาห์ก่อนก็เยอะนะ แต่เขาขึ้นมาแค่สักประมาณนิ้วเนาะ เอ่อ ไม่ถึงนิ้ว สัปดาห์นี้ก็ประมาณ สองนิ้ว แต่ก็ขึ้นห่างๆ เราก็ไม่ค่อยจะเก็บมันนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเขาขึ้นที เราคอยให้เขาขึ้นโต โตเป็นสาวแล้วเนาะ เราก็ไปเก็บเข้ามาเนาะ อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะ โมนาไม่เก็บนะเมื่อวานเนี่ย มีแต่ลุงเก็บมาแต่ก็เก็บมาน้อยเดียว น้อยเดียวก็ไม่พอผัดหรอก เพราะว่า ถ้าเห็ดขาเหลืองเนี่ย ถ้าเก็บมาถ้าถ้าจะผัดสักจานหนึ่งเนี่ย ต้องเก็บมาสักสักกิโล ถ้าจะได้สักจานหนึ่งอะเพราะว่าเวลาเข้ามาเหี่ยวแล้วมันก็ได้น้อยนึงนะคะ ได้น้อยเดียวได้น้อยเดียว ก็เลยยังไม่โตยังไม่เก็บ ก็เลยเก็บเฉพาะอันนี้มา อันนี้โมนาชอบไปไป อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราล้างออกก็ออกนะเพราะว่าเป็นกระดาษ เพราะว่าโมนา ใส่เห็ด โมนาจะเอารองไว้ข้างล่างรองใต้เห็ดอย่างเงี้ยค่ะ ขาเราก็ผ่าสองเลยเนาะ ตะกร้าของโมนาโมนาส่วนมากจะ ทำตัดขาเรียค่อนข้างจะเรียบร้อยกว่าของลุง ลุงแกตัดขาไม่นั่น แกไม่แกไม่ตัดเลยดิก็แทบจะไม่ตัด แกมัวแต่เพลินเก็บ เพลินเก็บของแก โอ้โหดูดอกนี้ บางทีเห็นไหมคะมันนิ่มๆนะไม่เอานะคะ เนาะ นิ่มๆเราก็ไม่เอาเพราะนิ่มๆก็คือเน่าข้างในนั่นแหละค่ะเนาะมันไม่ตันอ่ะมันไม่ตัน เนี่ยอย่างเงี้ยมันตัน <laughs> เลือกเลือกช่วงนี้เลือกได้อะก็เลือกไปก่อนนะ ดูดอกนี้ อันนี้ข้างทางนะ รอบที่แล้วโมนาเจอสี่ดอกจุดเดียวกันเนี่ยนะตัวเนี้ยนะเห็ดเห็ดอ่า เห็ดสีเหลืองอ่าเขาเรียก เห็ดผึ้งหวานเห็ดสีเลือดเนี่ย ผ่าออกมานี่คือข้างในเป็นสีเลือดสีเลือดแดงๆเลยนะคะเนาะ ถึงขาบางทีขาไม่สวยแต่ข้างในเขาก็ยังโอเคอยู่ ตัดแต่งออกให้หมดเนาะ ตัดแต่งนะคะ แล้วก็ผ่าเลยผ่าเป็นชิ้นๆพอคำที่เรากินเลยอ่ะ เห็นไหมคะขอบขอบมันบางทีช้ำๆอ่ะเราก็แต่งเขาหน่อย ต้องเลือกนะคะเนาะพอเอาถึงแม้เอามาทั้งหมดบางที คุณหนอนเขาก็มากินด้วย ค่ะโอ้ หล่นไปแล้ว ดอกตะมูตะบี้ไหม ดอกสวยเนาะสวยมากๆเลยดอกดอกสวย สวยมากเลยค่ะ ย่างเนาะ ย่างกินเนาะ สมมุติว่าถ้าเราไปเก็บวันศุกร์เนี้ย วันเสาร์เราไม่ย่างกิน เพราะว่าบางทีอะ เก็บปุ๊บโมนาจะไม่เอามาทำทันทีนะคะ โมนาจะตั้งไว้นอกบ้านก่อนสักวันสักคืนนึง เพราะว่าบางทีพวกมะลงแมลงอะไรที่เขาติดมาเงี้ยให้เขาไต่ออกก่อนเนาะ แมลงเอยหนอนเอยที่เขาติดเรามา เขาจะได้ยังมีชีวิตอยู่ เห็นข่าวประเทศไทยเนาะก็ขอแสดงความเสียใจเหมือนกันเนาะที่ ที่เกิด การกราดยิงอะโมนาว่าจะออกมาพูดแต่คราวนี้โมนาเห็นเขาพูดกันหลายช่องแล้วแล้วเราอะ เราเสียใจมันอยู่ในใจนี่แหละค่ะคนไทยเนาะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารมากตอนแรกที่พี่สาวพี่สาวโมนา โทรมาเล่าเอ่อเราคุยคุยกันทุกวันอะพี่สาวอะ เขาก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าอู้กำลังฟังข่าวคนกราดยิงคนกราดยิงแล้วก็ว่าคงไม่เท่าไหร่เราคิดว่าคงคงไม่กี่คน ที่ไหนได้พอโมนากลับมาถึงบ้านโมนาก็มาดูข่าวแต่ตอนนั้นข่าวยังไม่ออกนะข่าวยังไม่ยังไม่ยังไม่กระจายเนาะ เพิ่งออกมาหน่อยๆว่ามีอ่าอะไรนะอดีตตำรวจเออกราดยิงอะไรเงี้ยอยู่ต่างประเทศก็ก็ติดตามข่าวอยู่เหมือนกันนะคะเนาะ เหตุบ้านการเมืองก็ดูอยู่เนาะ ก็แสดงความเสียใจด้วย คนตายก็เนาะ ลูกเขาหลานเขาไม่ว่าแต่ลูกใครแหละก็เสียใจทั้งนั้นแหละเด็กยังเล็กอยู่ ลูกๆกำลังหลับกันอยู่เลยใจร้ายจังเลย ทำกับเด็กเนาะ ไม่รู้เขาคิดยังไงของเขา เหตุการณ์ก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวมันต้องมีการสอบอีกเนาะ สอบเหตุแรงจูงใจ แล้วอะไรทำให้เขาเป็นแบบนั้นนู่นนี่นั่น มีก็มีหลายกระแสนะคะ มีทั้งทะเลาะกับเมียตอนกลางคืนเนาะ ไหนวันรุ่งขึ้นต้องไปศาลอีก ไปศาล ไปศาลน่ะก็คือเขาก็มีคดีติดตัวไงคะ เขามีคดียาเสพติดเนาะ แต่มันต้องมีมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่ายาเสพติดก็แค่ตอนที่ไปจับตำรวจไปจับมาที่เขาแจ้งเขานะ ก็คือแค่เม็ดเดียวนะ พูดถึงว่า เม็ดเดียวมันก็แค่เป็นแค่ผู้เสพอะเนาะ แต่ครั้นี้เขาคงจะมีอย่างอื่นมากกว่านั้น ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะจะยาวเนาะ เดี๋ยวโมนาก็จะทำให้เสร็จ เดี๋ยวโมนาอาจจะตัดไปทำอีกคลิปนึงนะคะเนาะ หรือว่าอาจจะอีกอีกนิดนึง โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนา ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำให้ต่อ เดี๋ยวจะได้เสร็จนะ เดี๋ยวจะได้เสร็จ เดี๋ยวจะได้เสร็จอืม